สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่ครีมนะคะ วันนี้แม่ครีมจะพามาทำเต้าส่วนค่ะ สูตรนี้ทำกินทำขายได้นะคะ ขั้นตอนและวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะวัตถุดิบหลักๆของแม่ครีมก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะแม่ครีมก็จะนำถั่วเหลือง สามร้อย กรัม หรือว่า สาม ขีดนะคะนำไปล้างทำความสะอาดให้น้ำเขาใสดีนะคะ น้ำแรกของเขาก็สีเหลืองประมาณนี้นะคะแม่ครีมก็จะนำไปล้างทำความสะอาดจนน้ำของเขาใสประมาณนี้ค่ะแม่ครีมก็จะแช่ทิ้งไว้ สาม ชั่วโมงนะคะ ค่ะแม่ครีมก็แช่ถั่วมาครบ สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าถั่วของเราจะดูเยอะขึ้นค่ะ เพราะว่าถั่วเขาบวมน้ำนะคะ จากนั้นแม่ครีมก็จะนำไปล้างทำความสะอาดจนน้ำของเขาใสดีนะคะแม่ครีมก็จะนำไปนึ่งค่ะ ค่ะแม่ครีมก็นำถั่วไปล้างทำความสะอาดจนน้ำของเขาใสดีประมาณนี้นะคะ ถั่วของเราจะได้ไม่เหม็นเขียวค่ะ ค่ะแม่ครีมก็จะนำไปนึ่งนะคะ แม่ครีมก็จะตั้งหม้อนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะแม่ครีมจะรอให้น้ำร้อนนะคะ ค่อยจะนำนึ่งค่ะ ค่ะพอน้ำเริ่มร้อนเดือดประมาณนี้นะคะแม่ครีมก็จะทิ้งใบเตยลงไปสามใบค่ะ ใส่ใบเตยลงไปเพื่อให้มีกลิ่นหอมในถั่วนะคะ ค่ะแม่ครีมก็จะเตรียมถาดซึ้งนะคะ มานึ่งถั่วค่ะ ใช้ใบตองนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วค่ะรอง จากนั้นแม่ครีมก็จะนำถั่วลงนึ่งนะคะ ถั่วเหลืองแม่ครีมก็ได้พักให้เขาสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นแม่ครีมก็จะเทลงใส่ค่ะ ให้เราทำรูตรงกลางด้วยนะคะ เพื่อให้เขาได้มีความร้อนระบายอากาศขึ้นมา ถั่วของเราจะได้สุกทั่วกันนะคะ ค่ะแม่ครีมก็จะปิดฝานึ่ง ยี่สิบ นาทีนะคะ ค่ะแม่ครีมก็นึ่งถั่วมาครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะแม่ครีมก็จะมาเช็คดูว่าถั่วของเราสุกดีหรือยังค่ะ โดยการตักถั่วขึ้นมานะคะ มาบี้ดูถ้าเกิดเขาบี้ง่ายแสดงว่าเขาสุกดีค่ะ ค่ะถั่วของแม่ครีมก็บี้ละเอียดง่ายนะคะ สุกพอดีค่ะ ถ้าเอานึ่งนานกว่านี้นะคะ ถั่วของเราจะเละไม่สวยค่ะแม่ครีมก็จะปิดไฟเลยนะคะ แม่ครีมก็จะพักถั่วไว้ให้เขาเย็นตัวก่อนนะคะ ค่ะแม่ครีมก็จะมาเตรียมน้ำและแป้งนะคะ เพื่อทำน้ำต้มถั่วกันค่ะ อันดับแรกนะคะแม่ครีมก็จะมาเตรียมแป้งมันค่ะแม่ครีมใช้แป้งมันอยู่ที่ห้าช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะแม่ครีมก็จะเติมน้ำลงไป ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ จากนั้นก็จะคนให้เขาละลายดีค่ะแม่ครีมจะคนจนกว่าเขาเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะแม่ครีมก็คนแป้งจนเป็นเนื้อเดียวกันประมาณนี้นะคะ เนื้อของเขาก็จะละเอียดเนียนดีค่ะ ค่ะแม่ครีมก็จะมาเตรียมทำแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าแม่ครีมใช้สองช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะแม่ครีมก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ละลายน้ำให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันค่ะแม่ครีมก็จะเติมน้ำใส่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ค่ะแม่ครีมก็จะคนจนเขาเข้ากันดีนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะแม่ครีมก็คนจนแป้งเขาละลายดีเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วนะคะ ค่ะสาเหตุที่แม่ครีมทำแบบนี้นะคะ ก็เพื่อทำให้แป้งของเราเป็นเนื้อเดียวกันเนียนละเอียดค่ะ เวลาเรานำลงไปต้มนะคะ แป้งของเราจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ค่ะ ถ้าทำสูตรนี้นะคะ แป้งของเราจะเนียนสวยมากเลยค่ะ แม่ครีมก็จะตั้งหม้อนะคะ แต่ยังไม่เปิดไฟค่ะ เทน้ำลงไป หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ หรือว่า หนึ่งลิตรค่ะ ค่ะแม่ครีมก็จะเตรียมแป้งมันที่พักไว้นะคะ มาคนให้เขาเพื่อตื่นตัวอีกครั้งค่ะ เราก็จะเทลงใส่ในหม้อนะคะ ค่ะพอแม่ครีมเทลงใส่ในหม้อแล้วนะคะแม่ครีมก็จะคนให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดีค่ะ ค่ะแม่ครีมก็คนเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ จนเขาเป็นเนื้อเดียวกันค่ะแม่ครีมก็จะเติมใบเตยลงไปสามใบนะคะ ค่ะจากนั้นก็ให้เปิดไฟเลยนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะต้องคนบ่อยหน่อยนะคะ เพราะถ้าเกิดเราไม่คนแป้งของเราจะจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ค่ะแม่ครีมก็จะมาเติมเกลือนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาหรือว่าครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นแม่ครีมก็จะทำการคนเหมือนเดิมค่ะ ค่ะแม่ครีมก็คนจนเกลือละลายตัวดีแล้วนะคะแม่ครีมก็จะเติมน้ำตาลทรายขาวค่ะสองร้อยกรัมนะคะ หรือว่าสองขีดค่ะ ค่ะแม่ครีมก็จะคนจนแป้งเขาสุกดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะแม่ครีมก็คนแป้งมาได้สักพักแล้วนะคะ แป้งของเขาก็เริ่มมีความข้นหนืดสีเริ่มใสแล้วนะคะ ค่ะแป้งของเขาก็ใสสุกดีแล้วนะคะแม่ครีมก็จะตักใบเตยออกค่ะแล้วก็จะได้เนื้อแป้งความข้นหนืดของเขาประมาณนี้นะคะแม่ครีมก็จะปิดไฟเลยนะคะ ค่ะแม่ครีมก็จะชิมรสนะคะ ว่าได้ความหวานตามชอบหรือยัง ค่ะพอได้รสหวานตามชอบแล้วนะคะแม่ครีมก็จะนำถั่วเหลืองที่แม่ครีมพักไว้นะคะนำมาเทลงใส่ค่ะ ถั่วเหลืองของเราก็สุกดีนะคะ ประมาณนี้ค่ะบี้แตกง่ายพอดีค่ะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ แป้งของเขาก็จะมีความข้นหนืดพอดีค่ะ ส่วนถั่วของเราก็เป็นเม็ดสวยนะคะ ส่วนความหวานนะคะ ถ้าเกิดใครชอบหวานก็ปรับเพิ่มได้ตามชอบค่ะสำหรับแม่ครีมแม่ครีมว่าหวานกำลังดีนะคะรสนี้ ค่ะแม่ครีมก็จะคนถั่วให้เขาเข้ากันดีนะคะ ค่ะแม่ครีมก็คนมาได้สักพักแล้วนะคะ ถั่วของเราก็เข้ากันดีแล้วค่ะ ค่ะแม่ครีมก็จะตั้งหม้อนะคะ จะทำน้ำกะทิต่อค่ะ ค่ะยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ ค่ะแม่ครีมก็จะคนให้แป้งมันเขาตื่นตัวก่อนนะคะ แล้วก็เทลงใส่หม้อค่ะ เทน้ำกะทิลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะแม่ครีมใช้เป็นน้ำกะทิสดค่ะ ถ้าเกิดใครต้องการความสะดวกก็ใช้เป็นกะทิกล่องเลยนะคะแม่ครีมใช้เป็นกะทิสดเพราะกลิ่นของเขาจะหอมมากค่ะ ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ สามใบค่ะ จะได้เพิ่มความหอม ค่ะแม่ครีมก็จะเปิดไฟนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ค่ะ ถ้าเราเปิดไฟแล้วนะคะ เราจะต้องหมั่นคนค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งของเราจับตัวกันเป็นก้อนนะคะแม่ครีมก็จะคนจนกว่าแป้งของเราสุกดีค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ค่ะแม่ครีมก็คนมาได้สักพักนะคะ ก็จะเติมเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะแม่ครีมก็คนมาจนได้กะทิข้นหนืดแบบนี้นะคะแม่ครีมก็จะปิดไฟค่ะ ค่ะพอปิดไฟแล้วนะคะแม่ครีมก็จะตักใบเตยออกค่ะ ค่ะแม่ครีมก็พักจนกะทิของเราเย็นตัวดีแล้วนะคะแม่ครีมก็จะมาตักเสิร์ฟค่ะ ค่ะพอเขาเย็นตัวนะคะ ความข้นหนืดของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ แป้งของเขาก็มีความคงตัวดีนะคะ ไม่คายตัวค่ะ ค่ะถ้าทำสูตรแม่ครีมนะคะ ถั่วก็จะไม่เละค่ะ เป็นเม็ดสวยแบบนี้นะคะ แป้งของเขาก็จะคงตัวค่ะ ไม่คายตัวนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ ถ้าทำสูตรนี้นะคะ เม็ดถั่วก็จะสวยนะคะ แป้งของเขาก็คงตัวดีค่ะ ส่วนน้ำกะทิของเขานะคะ ก็มีความข้นหนืดค่ะ น้ำกะทิราดของเขาก็มีความกลมกล่อมนะคะ ออกเค็มนิดแต่ไม่เค็มเกินไปนะคะ ส่วนความหวานก็หวานกำลังดีนะคะ ค่ะ ก็ลองไปทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวแม่ครีมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้แม่ครีมทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ